สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราอยากชวนคุณมานั่งพักใจพักกายกันสักหน่อย และลองถามตัวเองเบาๆว่า หัวใจของเรายังสดใสเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เมื่ออายุเริ่มแตะ 50 บวก หลายคนอาจจะรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม บางคนเหนื่อยง่ายขึ้น บางคนเริ่มมีโรคประจำตัว และบางคนก็รู้สึกว่าความสุขในชีวิตมันลดน้อยลงไป แต่คุณรู้ไหมคะว่า ความอ่อนเยาว์ไม่ใช่แค่ผิวพรรณ ไม่ใช่แค่รูปร่าง แต่มันอยู่ที่หัวใจของเรา หัวใจที่ยังเต้นแรงกับสิ่งที่เรารัก หัวใจที่ยังสดใส พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หัวใจที่ยังมีแรงบันดาลใจในทุกเช้า และใช่ค่ะ คุณยังสามารถกระชากวัยให้หัวใจกลับมาแข็งแรง สดใส ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุ 50 60 หรือแม้แต่ 70 ปี วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องพึ่งยาวิเศษใดๆ แค่ใช้ใจ ใช้เวลา และใช้ความรักต่อตัวเอง ลองนึกภาพเช้าวันหนึ่ง คุณเดินออกไปนอกบ้าน หลังฝนตกเมื่อคืน ใบไม้ยังมีหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ อากาศสดชื่นจนทำให้คุณหายใจได้ลึกกว่าทุกวัน คุณหยุดยืน สูดลมหายใจยาวๆ แล้วรู้สึกว่าหัวใจมันเบาลงกว่าที่คิด แม้ร่างกายอาจจะมีร่องรอยของวัย แต่หัวใจกลับยังคงเต้นอยู่ เต็มไปด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน หลายคนอาจคิดว่า เมื่อเราอายุเกิน 50 ชีวิตคงหมดความตื่นเต้นไปแล้ว แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่หัวใจต้องการการดูแลมากที่สุด เพราะเรามีทั้งประสบการณ์ ความทรงจำ และบทเรียนมากมาย สิ่งเหล่านี้คือขุมทรัพย์ที่คนอายุน้อยกว่ายังไม่มี แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องระวังไม่ให้ความกังวล ความเครียด หรือโรคภัยต่างๆ เข้ามาดึงพลังชีวิตของเราไป ลองนึกถึงคนสองคนที่อายุเท่ากันนะคะ คนหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม หันไปพูดคุยกับครอบครัว อีกคนหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวล คิดแต่เรื่องปัญหาในอดีต คุณว่าหัวใจของใครจะสดใสกว่า คำตอบนั้นชัดเจนมากเลยค่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เลขอายุ แต่อยู่ที่วิธีที่เรามองชีวิต ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณยังสามารถหัวเราะได้ ยังสามารถลุกขึ้นเดินเล่นได้ ยังสามารถบอกกับใครสักคนว่าฉันรักเธอได้ ขอให้คุณรู้เลยว่า หัวใจคุณยังอ่อนวัยเสมอ สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ หัวใจแข็งแรง ไม่ได้มาจากแค่การออกกำลังกาย หรือกินอาหารดีๆ แต่เกิดจากพลังบวกที่เราหล่อเลี้ยงทุกวัน บางครั้ง การหัวเราะกับเพื่อนเก่าๆ ก็ช่วยชะลอวัยได้ดีกว่าครีมราคาแพง บางครั้ง การใช้เวลากับหลานๆทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนตอนหนุ่มสาว บางครั้ง การนั่งฟังเพลงที่เราชอบ ก็เหมือนการย้อนเวลากลับไปหาความทรงจำที่ทำให้เรายิ้ม เพราะหัวใจไม่ต้องการอะไรซับซ้อนเลยค่ะ หัวใจต้องการเพียงความหมายของการมีอยู่ ดังนั้น ถ้าอยากให้หัวใจแข็งแรงกระชากวัย ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำให้เรามีเหตุผลจะลุกขึ้นทุกเช้า เช่น วันนี้ฉันจะออกไปเดินรอบสวนสาธารณะ วันนี้ฉันจะโทรหาเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนาน วันนี้ฉันจะลองทำเมนูใหม่ให้ครอบครัวทาน เป้าหมายเล็กๆ เหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่คอยต่ออายุหัวใจของเราไปเรื่อยๆ และอย่าลืมนะคะ หัวใจแข็งแรงไม่ได้หมายถึงไม่เคยเศร้า แต่หมายถึงแม้จะเจอเรื่องเศร้า เราก็ยังมีแรงลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ สิ่งที่เราอยากให้คุณพกกลับไปจากวันนี้ก็คือ หัวใจไม่วันแก่ ถ้าเราไม่ยอมให้มันแก่ เลขอายุอาจจะเดินไปข้างหน้า ร่างกายอาจจะช้าลง แต่หัวใจยังสดใสได้เสมอ ถ้าเราดูแลมันทุกวันจำไว้นะคะ หัวใจแข็งแรง เพราะรอยยิ้ม หัวใจสดใส เพราะความหวัง หัวใจอ่อนวัย เพราะความรัก แม้วันนี้คุณอายุ 50 60 หรือแม้แต่ 70 ปี คุณก็ยังสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สดใสที่สุดได้ เพราะหัวใจที่มีความสุข จะทำให้ทุกวันของคุณมีค่ามากกว่าตัวเลขอายุใด คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิด อย่าปล่อยให้ตัวเลขอายุมาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ หัวใจของคุณยังสดใส ยังแข็งแรง และยังพร้อมจะรัก พร้อมจะฝัน ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ หากวันนี้คุณได้รับกำลังใจเล็กๆ จากคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋า เรายังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะเติมพลังเติมความสุขให้หัวใจคุณอีกเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สุขใจวัยเก๋า เพราะทุกวัยยังมีความหมายเสมอ